เดี๋ยวคันที่สองใครขับอ่ะ ตอบเอาจริงๆไม่เป็นไร ฮะ90ซื้อเท่าไหร่ แต่ขาย90แล้วถ้าใบกระท่อมต้มพร้อมกันนี่ด้วยล่ะ เฮ้ยมันถูกลงเหรอ มันจะถูกลงได้ไง ผสมขวดหนึ่งใส่ครึ่งหนึ่งหรือทั้งขวด ครึ่งหนึ่งก็เท่ากับได้2 ขวดใช่ไหม ช่วยพี่เขาด้วยเอารถออกมาพี่นายเอาใบมาเลย เขาไม่ได้ซื้อมาไว้ขายแต่เขาซื้อมาเพื่อผลิต นะ พี่นายออกมา เอาใบออกมา รถออกไปตรวจสอบทุกคันนะไม่รู้ลักใครมาบ้าง เอาใบมาทั้งหมดเลยนะเพราะว่าเขาเอามาใช้ต้มผลิต เอามาหมดเลยใบอ่ะ ขนทีละคน เอาทีละคนขนไปทีละคน มึงทั้งผลิตนะ ทั้งยาแก้ไอทั้งไอ ฮะทั้งกัญชา ทั้งยาบ้า นะทั้งเค นั่งลงเหยียดขา ไล่ดูไล่ดูในห้องด้วย ดูข้างหลังพี่แหลม เอ๋ดูข้างหลังรอบบ้านนี้ดูข้างหลัง ดูข้างหลังดูข้างหลัง ไม่ต้องทีละคนอยู่ตรงนี้ขนตรงนี้ถอยไปหลบไปข้างหลัง ทำตามที่บอก
เยี่ยมมากเอ็ม เนี่ยพอพ่อเอ็มเกษียณแล้วเป็นเนี่ย เยอะเลยนี่ตกใจเลยเนี่ย มันไม่ได้ว่า
ต้มจนหม้อบิดแล้วเนี่ย
อุปกรณ์
นี่
อะไร
ใบกากครับ
อ๋อกากมาแล้ว
กระท่อม
มาแถลงให้พี่น้องสื่อมวลชนได้นำไป ประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานให้พี่น้องประชาชนได้ทราบครับ วันนี้ข้าราชการตำรวจหน่วย กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกมีผลการปฏิบัติครับคือการเข้าปิดล้อมตรวจค้นและสามารถจะ จับกุมผู้ต้องหาและก็ตรวจยึด นะครับสิ่งของที่อยู่ข้างหน้านะครับ เป็นใบกระท่อม น้ำกระท่อมนะครับ แล้วมียาแก้ไอมีบุหรี่ไฟฟ้านะครับมีบุหรี่ที่เป็นมวลเป็นบุหรี่ มีพลาสติกนะครับมีกัญชา ครับแล้วก็มียาบ้าเล็กน้อยนะครับมีไอซ์ แล้วก็ PRK ด้วย ก็มีเกือบทุกประเภทเลยแต่ว่าเป็นอย่างละเล็กละน้อย ที่เป็นจำนวนมากๆเนี่ยนะครับที่อยู่ตรงหน้านี้ก็คือใบกัญชาใบกระท่อม และก็น้ำกระท่อมนะครับซึ่ง กฎหมายเรื่องกระท่อมเนี่ยนะครับอนุญาตให้ใช้ใบนะครับลำต้น ใช้ได้ รับประทานได้นะครับแต่ว่าห้ามที่จะต้มเป็นน้ำจำหน่าย นะครับอันนี้ไปพบว่ามี น้องๆนะครับ ในเขตอำเภอเมืองเราเนี่ยนะครับทำในลักษณะต้มน้ำจำหน่ายให้กับกลุ่ม วัยรุ่นนะครับที่เป็นลูกค้า สามารถที่จะ ตรวจพบนะครับมามั่วสุมที่จะมาดื่มน้ำกระท่อมเพราะผสมยาแก้ไอจำนวน 12 คน 10 คนนะครับ10 คนนะครับ แล้วก็ในที่เกิดเหตุก็สามารถจะตรวจยึดสิ่งของเหล่านี้พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่เข้ามาซื้อครับ อันนี้ก็ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนทราบว่านะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับตำรวจพยายาม ที่จะนะตรวจนะครับพยายามที่จะไม่ให้มีผลกระทบไปยังเด็กเยาวชนนะครับ อะไรที่ทางราชการอนุญาตให้ใช้ให้ทำได้นะครับเราไม่ยุ่งแต่ถ้าเกินขอบเขตของกฎหมายนะครับเข้าข่ายที่จะผิดกฎหมายตำรวจก็ต้องดำเนินการครับ นะครับเป็นเรื่องของการต้มจริงๆนะครับ นะในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยก็จะมีหม้อต้มนะครับ สอบถามนะครับเจ้าของกิจการนี้นะครับ นะ ก็ยอมรับว่าต้องเร่งต้มเพราะว่าใกล้ที่จะ สงกรานต์นะครับต้มแล้วเก็บเอาไว้เพื่อที่จะจำหน่ายในช่วงสงกรานต์นะครับก็เลยมีปริมาณมากนะครับจำหน่ายจะกลายเป็น80 บาทนะครับ อันนี้ฮะที่ขายกันอยู่นะครับ
ขออนุญาตครับที่เห็นไม่ใช่น้ำอ้อยนะครับ4 คูณ 100นะครับ ประกอบด้วยกระท่อมนะครับไอซ์นะครับกัญชายาบ้า แล้วก็เคตามีนนะครับแล้วก็สำคัญสุดคือ on top นะครับด้วยยาแก้ไอนะครับคอปดิลไมโซดิลแล้วก็หลายๆยี่ห้อนะครับเจ้าที่ชุดสืบสวนนะครับได้วางแผนการจับกุมแล้วก็ทำการสืบสวนหาข่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านรองกิตพงศ์นะครับท่านยงยุทธหวานเหนือนะครับได้ช่วยกันนะครับทุกทีมทุกอย่างที่ท่านรองนะครับได้สั่งมอบหมายให้เรานะครับในฐานะที่ท่านควบคุมดูแลยาเสพติดเราก็ทำเต็มที่นะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏข้างหน้าก็คือผลงานนะครับที่ท่านเอาใจใส่ดูแลพวกเราก็ฝากพี่ๆช่วยประชาสัมพันธ์นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบว่าถ้าพึ่งใครไม่ได้มาที่นี่ครับขอบคุณครับ
น้ำอ้อยสักขวดไหม กู้ภัยนี่มันน้ำอ้อยหรืออะไร สีมันเหมือนน้ำอ้อยไหม
คือในส่วนของการ
พี่แหลมกี่ขวด
สืบสวนในเรื่องของการเรื่องยาเสพติดเนี่ยนะครับก็เข้าถึงนะครับซึ่งหลงหูหลงตานะครับซึ่งอยู่ในเขตเมืองเนี่ยนะครับแต่อาจจะหลงหูหลงตาแล้วก็เพิ่งจะเป็นที่สังเกตนะครับแล้วก็
พี่แหลมนะ
นำไปสู่การสืบสวนจนพบว่าแหล่งผลิตก็คืออยู่ที่นี่ นะครับ แต่ว่าในส่วนของยาเสพติดอื่นๆเนี่ยต้องเรียนว่าทางตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกนะครับนะฮะทุกหน่วยนะฮะทุกสถานีตำรวจเนี่ยเราสนใจนะฮะใส่ใจกับปัญหายาเสพติดนะครับและพยายามที่จะ ขจัดปัญหายาเสพติดให้หมดไปครับ ด้วยความที่ คนที่ดื่มเนี่ยมันมี วัตถุประสงค์ในการดื่มนะครับว่าเขาใช้ประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านี้นะครับราคาไม่สูงมากก็เป็นที่เขาเรียกว่าไงฮะเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็หลบจากการที่จะต้องไปใช้ยาเสพติดที่ผิดกฎหมาย อันนี้นะครับจริงๆถ้าเป็นใบนะครับเป็นส่วนอื่นเนี่ยไม่ผิดนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำต้มจำหน่ายนะครับอันนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์นะครับว่า ถ้า พ่อค้าแม่ค้าที่ทำอยู่ก็งดนะครับเลิกนะครับ